โอเคครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกมDead by Daylight Mobile นะครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาเล่น Hillbilly นะครับ โอเคเรามาดู Add-on กับ perk กันก่อนนะครับ Add-on ที่ใส่ไปนะวันนี้ อันนี้เป็น ถุงมือเล้าหมูนะครับ ความร้อนที่ได้รับเมื่อเร่งเครื่องเลื่อยไฟฟ้าลดลงปานกลางนะครับ มันจะร้อนช้านะครับ แล้วก็โซ่แรงสะท้อนต่ำ แล้วก็โซ่แรงสะท้อนต่ำนะครับ ก็คือเวลาเราชนนะครับ เราจะสตันน้อยลงนะครับ อันนี้ผมเอาด่านไปด้วยนะ ผมเอาด่านฟาร์มไปนะครับ perk ก็ใส่เป็นกระทืบเครื่องแรงนะครับ แล้วก็กั้นประตูนะ กั้นไว้ไหมไม่รู้ครับ ผมไม่มี perk ใส่ ผมไม่รู้ใส่ perk อะไรครับ แล้วก็บาร์บีคิวนะครับ แล้วก็ Whisper นะ ผมควรจะใส่ perk อะไรไปดี อันนี้แหละครับ โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็ได้ห้องแล้วนะครับ เจน2คนครับ แล้วก็เมก แล้วก็แนนซี่ เฮ้ยเขากด4มาปะวะ แย่แล้วครับ โอเคครับ ได้เป็นคอกวัวแตกหักนะครับ ผมจะโดนจุกปะวะ อยู่ไหนกันเนี่ย นี่ไง สปินปะ ไม่สปินด้วยครับ เฮ้ย โอ้โห มันแบบทางโค้งพอดี เตะไม้ครับ แย่เลยครับ อุ้ย ไปไหนแล้ววะ แหลกอะครับ มันยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย เฮ้ย แมทเทพเหรอ แมทเทพคืออะไรครับ <laughs> เอาแล้ว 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 เฮ้ย อะไรครับเนี่ย โอเค เดี๋ยวผมไปไล่คนอื่นก่อนนะ ตรงนี้มีปะ เนี่ยเครื่องนี้มี ปั่นอยู่เลย เฮ้ย เฮ้ย ส่องไฟ ใครวะ ใครจะส่องไฟวะ อะไรวะ เฮ้ย เดี๋ยวเราไปกระทืบเครื่องนะครับ เฮ้ยเสร็จแล้วเครื่องนึง อะไรกันเนี่ยตรงนี้มีคนดิ มันต้องมีคนนี่ครับขอมาปั่นเครื่องนี้ มาช่วยกันแล้ว ต้องตีปะวะเฮ้ย ต้องให้พี่ใช้ค้อนเหรอ โดดไปน้อง4 ที เรียบร้อย อะไรอะไร ไม่นะ no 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 ใจเย็นใจเย็น ฮัลโหล ทำไมส่องหูเหรอ เฮ้ยสองเครื่อง อะไรกันครับ อะไรกันครับคนส่องไฟเมื่อกี้ ไปไหนแล้ววะ เฮ้ยสายส่องไฟ มานี่ดิ มานี่ดิมึงอะ เพื่อนมันเข้าเฟส2นะครับ เดี๋ยวเราเอาให้เพื่อนมันเข้าเฟส2ไม่มีกั้นหน้าต่างอะผมไม่อยากไล่เลยผมจริง เดี๋ยวเราเอาให้เฟส2กันนะ เฮ้ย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 ย่อๆอ่ะเฟส2ยังวะ เดี๋ยวต้องฆ่านี่เอ้ยเดี๋ยวฟาดละ ฟาดนี่เลย มันไม่ได้จูโหดอะไรเลยครับ ถ้าผมมีกั้นหน้าต่างนะ เห็นปะมันช้าครับ พับไม้ ไม่ช่วยเพื่อนด้วยครับ ตายอยู่ดีครับมาตรงเนี้ย ตายอยู่ดีปะ ตายอยู่ดีเปล่า ฮะตายอยู่ดีเปล่า เดี๋ยวเราไปหาเจนอีกคนหนึ่งนะครับ นู่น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  เฮ้ยเอ้ย ใครส่องไฟวะ เจน โอเค ไปไหน ไปไหน ไม่มีทางหลังด้วยครับ ตายครับคนนี้ บาร์บีคิวบอกที่อยู่มาดิ อยู่กันตรงนู้นเหรอ อยู่กันอยู่ เครื่องนี้มีคน อยู่ไหนวะ ไม่เนียน72ป่ะล่ะ72ป่ะล่ะ ใต้ดินเลยครับ จัดไป อุ้ย ปั่นอยู่เครื่องนู้น เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไม่ถึง ปรับไม้ป่ะ เฮ้ยนักจูกป่ะเนี่ยฮัลโหล นักจูกหรือเปล่า นักจูกหรือเปล่า ขวาก็มาวะ เฮ้ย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  ลงไปช่วยแล้วเหรอ ไม่ผมจะเอาคนนี้ ฟาดแล้วครับจังหวะเนี้ย เอาเจนต่อเลย ผมแบบอยากโดนจูกอะอยากโดนจูก เฮ้ย สเต็ปไหนวะ เอ๊ะ
ปัง
แล้วก็เข้าตู้โดดไม่ทันหรอก ปัง ท่าเยอะครับ เวลาอัดแล้วมันแหลกๆนะในโทรศัพท์ ผมต้องแบบหาวิธีแบบ ให้มันเข้าตรงจอเลยอะ เฮ้ย ทำอะไรกัน ยังฮิวไม่เสร็จเลยครับคนเนี้ย โอ้โห หน้าต่างเยอะยังวะ ไม่มีกั้นด้วยครับ ยาวๆไปเลยครับตรงนี้ ยาวๆไปเลยครับ ปัง กูไม่โดดละ เหลือเครื่องเดียวเองอะ ไม่อยู่เครื่องนี้หรอ เครื่องนี้ก็ไม่อยู่แสดงว่าเขายังไม่เริ่มปั่นเครื่องกันเลยเหรอ ปั่นอยู่เครื่องนี้ ฮัลโหล เฮ้ย ผมจะยกเลื่อย อะไรวะ ไปไหนวะ เฮ้ยพับไม้ใส่เพื่อนปะเนี่ย เฮ้ยผมทึบเครื่องก่อน โอเคแล้วก็ตามคนเจ็บครับ บ้านฟ้าไม่มีไม้แล้ว เฮ้ยไม่กั้นเหรอวะ มันไปไหนอะ ตายไปวะคนนี้ แตก มีคนมาแบบสะกิดอะครับ เฮ้ยไม่สะกิดวะ วิ่งมาแถวเนี้ย เฮ้ยอย่าเนียนดิ เอ้าอย่าเนียนดิ เราต้องเอาคนนี้ล้มเร็วๆนะครับอีกคนหนึ่งน่าจะปั่น ไม่ได้ครับผมเลื่อยไม่ได้ แมท LT เออ ต้องงี้ดิวะ บาร์บีคิวครับผม เฮ้ยโหตายแล้ว ไหนวะ เอ้า ต้องลุ้นท่อแล้วครับเอ้ยอย่าแหลกดิ โอ้ยแหลกเกิน ปัง อะไร โอ้ถ้าผมไม่ยกเลื่อยก่อนนะแตก เฮ้ยท่ามันเยอะว่ะไอคนเนี้ย ท่ามันเยอะ ท่ามันเยอะท่ามันเยอะ ขอโทษด้วยนะครับผมเมื่อกี้โทรศัพท์มันแหลกมากเลยครับ เอื้อ ตายตาย ไม่รอดหรอกครับ นี่ขนาดปรับมาแล้วนะเนี่ยอุ้ยท่ออยู่นี่โอ้โห ดีแล้วเขาไม่วิ่งมาแถวนี้ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูแต้มนะครับ 29,000 นะครับ เฮ้ยผมได้กั้นหน้าต่างแล้วทุกคน โอเคครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ